แต่ว่าฝ้ายยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยอะขอไปทำก่อนได้ไหมอะ
เดี๋ยวค่อยไปทำแกนวดขาให้ฉันก่อนเดี๋ยวฉันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาจะทำยังไงเอานวดเร็วๆมันชาเนี่ย
ไปอยู่สลัมอดมื้อกินมื้อแต่ถึงยังไงฝ้ายก็มีความสุขดีกว่าอยู่ที่นี่เป็นคนใช้ดักดานให้พี่กับแม่โขกสับฝ้ายอยู่ตลอดเวลา
ฝ้าย สวัสดีแม่สิ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
แม่ ไหนๆฝ้ายเนี่ยก็เป็นเมียผม วันเนี้ยผมก็เลยพาฝ้ายอ่ะมาฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ อีกหน่อยอ่ะจะได้ให้ฝ้ายอ่ะย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรา
ฝ้ายสัญญานะคะแม่ว่าฝ้ายจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดีของแม่ค่ะ
การที่จะเข้ามาเป็นลูกสะใภ้บ้านเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่เธอคิดหรอกนะ
แม่
แต่ว่าฝ้ายจะพยายามนะคะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูห้องนอนดีกว่า
แม่ พี่เบนไปไหนล่ะ
นี่แกเป็นผัวเมียกันยังไงไม่รู้หรือไงว่าผัวแกไปทำงานแล้วเนี่ย แล้วเป็นอะไรทำไมถึงตื่นสายป่านนี้
พอดีว่าเมื่อคืนหนูกว่าจะนอนก็ดึกเลยอะค่ะมัวแต่จัดของก็เลยเพลียนิดหน่อยนอนเพลินเลย
มาอยู่บ้านแม่ผัววันแรกนี่ก็ตื่นสายโชว์เลยนะ เอาเถอะเอาเถอะ ไหนๆก็ตื่นแล้วนี่จะไปทำอะไรก็ทำ
คือ
อะไรอ้ำอึ้งอะไรมีงานรอให้ทำอีกตั้งเยอะแยะ ไปทำ และนี่นะบ้านก็ต้องกวาดผ้าก็ต้องซัก และที่สำคัญนะแกต้องคอยดูแลแม่ผัวอย่างฉันให้ดีที่สุดด้วยเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝ้ายเอาไม้กวาดไปกวาดบ้านข้างในนะคะ
จะไปก็รีบไป นี่กวาดตรงนี้ก่อนด้วยสกปรกมากเลย ทำให้มันเรียบร้อย ไป ไป ไอ้ไฟ เรียกไม่ได้ยินหรือไง
แม่เรียกฝ้ายเหรอคะ
ก็ใช่อ่ะสิ ฉันไม่เรียกแกจะให้ฉันเรียกหมาที่ไหนล่ะ เรียกไม่อยากจะตอบ
แล้วแม่มีอะไรอะคะ ก็ฝ้ายกวาดบ้านถูบ้านอยู่หลังบ้านก็เลยไม่ได้ยิน
ฉันน่ะปวดขาเนี่ยแล้วขามันชาด้วยแกช่วยนวดให้หน่อยได้ไหม
แต่ว่าฝ้ายยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยอะขอไปทำก่อนได้ไหมอะ
เดี๋ยวค่อยไปทำแกนวดขาให้ฉันก่อนเดี๋ยวฉันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาจะทำยังไงเอานวดเร็วๆมันชาเนี่ย เนี่ยตรงปลายขาเนี่ย นี่ฝ้าย แกมีเงินสัก20,000ให้ฉันยืมก่อนไหม
20,000เลยเหรอแม่
ทำไมล่ะให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้หรือไงฉันเป็นแม่ผัวแกนะ โอนมาเลยเนี่ยเลขพร้อมเพย์เร็วๆเดี๋ยวฉันรอรับ
แต่ว่า แม่ต้องรีบคืนหนูนะ
เดี๋ยวฉันรีบโอนให้นะเดี๋ยวฉันคืนเร็วๆโอนมาฉันจะรีบไปฉันนัดเพื่อนไว้ เร็วๆจำเลขพร้อมเพย์ได้ใช่ไหม หัดจากเมมไหมมั่ง บัญชีแม่ผัว
โอนไปแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะ พอแล้วพอแล้วอย่างนี้เสร็จแล้วอ่ะแกก็รีบทำความสะอาดบ้านแล้วก็สั่งหูฉลามน้ำแดงมาให้ฉันด้วยนะฉันอยากกิน เดี๋ยวฉันกลับมา อย่าลืมล่ะ เดี๋ยวเก็บแป้งกับไอ้นี่ฉันด้วยฉันไปก่อน
อะไรวะ โอ๊ย น่าเบื่อจังเลย นี่มาเป็นคนใช้หรือว่าเป็นลูกสะใภ้กันแน่วะเนี่ยทำงานงกงกงกแถมยังยืมตังค์ไปอีก โอ๊ย
พี่น้ำ อยู่ไหมเนี่ยพี่น้ำเร็วๆ
ใครมาอีกนะ
พี่น้ำ อ้าว เป็นใครอะเราอะไม่เคยเห็นหน้าเลย
หนูเป็นแฟนพี่เบนซ์ค่ะ แล้วพี่มาหาแม่เหรอ
แม่
พอดีว่าแม่ออกไปนับเลขอะค่ะ
อ๋อ เป็นลูกสะใภ้
ค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วพี่มีอะไรจะคุยด้วยนั่งก่อน นี่ คิดดีแล้วเหรอมาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้เนี่ย มีความสุขดีไหม
ก็มีนะคะทำไมเหรอ
คือพี่ก็ไม่อยากจะเมาส์มอยอะไหนๆก็จะพูดแล้วคือแบบมันก็คันปากยิบยิบอะนะสักนิดนึง <laughs> นี่รู้จักประวัติของลูกชายบ้านนี้หรือยัง รู้หรือเปล่า ไม่รู้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะบอกให้นี่ที่ผ่านมานะลูกชายบ้านนี้นะโอ้โห มีเมียมาแล้วตั้งแบบ1 2 5 7 8 คนมั้งจำไม่ได้จำไม่หมดเขารู้กันทั้งซอยหมดแล้วจ้าเจ้าชู้จะตายแล้วแต่ละคนเนี่ยอยู่บ้านนี้ได้แค่แบบแป๊บๆแล้วก็โดนเฉดหัวออกไปเลยนี่เธอระวังจะโดนอีกคนนะฉันเป็นห่วง
ทำไมอะคะ
จะทำไมล่ะก็อีแม่ผัวตัวดีไง วันๆไม่รู้จะทำมาหากินนอนขี้เกียจอยู่บ้านเสริมสวยปะแป้งทาลิปสติกทั้งวันแล้วที่สำคัญยืมตังค์ลูกสะใภ้ด้วยขอตังค์ลูกชายด้วยเอาไปทำอะไรรู้ไหมเอาไปคณิตคิดเร็วไงจ๊ะเฮ้ยว่าแต่คณิตคิดเร็วฉันสายแล้วนะเนี่ยพี่น้ำไปแล้วใช่ไหมฉันต้องไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันไปแล้วนะจ๊ะ
อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย
โอ้ยกลับมาแล้วจ้า โอ้ยกลับมาแล้วแม่ โอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะแม่ ร้อนก็ร้อนอ่ะ เฮ้ย
ไป ไป
จ้า
เอาน้ำมาให้เบนมันหน่อย ลูก
วันนี้เหนื่อยมากเลยแม่
อ่ะพี่กินน้ำเย็นๆก่อน
เมื่อยไปหมดเลยนะแม่วันนี้
ได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าลูกชายฉันเมื่อย แกเป็นเมียแกนวดให้เขาหน่อยสิ
แต่ว่าไฟยังทำกับข้าวค้างไว้อยู่เลยอะแม่เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวก่อน
ฮะ ทำกับข้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ นี่มันเย็นมากนะฝ้าย แค่พี่เนี่ยทำงานกลับมาเหนื่อยๆเนี่ย กลับมาก็อยากจะกินข้าวเลยไง ทำไมอะวันๆเนี่ยมัวแต่นั่งนั่งนอนๆเหรอ ฮะ
ไฟไม่ได้นั่งนั่งนอนนะพี่ วันนี้ทั้งวันอ่ะแม่ใช้ไฟทำงานบ้านทั้งวันเลย นี่ยังไม่ได้พักเลยนะ แล้วตอนนี้ไฟก็กำลังเตรียมกับข้าวให้อยู่เนี่ย
นี่แกไม่ต้องมาฟ้องมาเลยนะว่าฉันใช้ทำงานบ้านอ่ะแกมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำกับข้าวแกก็ต้องรีบทำให้เสร็จสิก่อนที่เบนมันจะกลับมาเนี่ย
ไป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 ฉันยิ่งหิวอยู่เนี่ย อย่าให้ต้องโมโหหิวนะเว้ย ไปดิ
ไป แม่นวดให้ก่อนลูก ไปอาบน้ำก่อนดิ
ร้อนๆเลยแม่ โอ้ย
อาบน้ำก่อนก็ได้ลูกทำกับข้าวเสร็จแล้ว
อาบน้ำมาแล้วแม่นะ
เบน แม่ขอเงินสัก 80,000 ได้ไหมอ่ะแม่ต้องใช้อ่ะ
80,000เลยเหรอแม่ โอ้โหแล้วผมจะเอาที่ไหนมาให้แม่ล่ะ แม่ ผมรู้นะว่าแม่จะเอาไปทำอะไร
เออนะก็มันเสียไปแล้วเอาไปต่อทุนก่อนไปไปไป
โอ้ไม่มีเลยแม่
ไม่มีได้ยังไงล่ะแกทำงานทุกวันเงินเดือนก็ต้องเยอะแยะเร็ว
แม่
พี่เบนแม่ เดี๋ยวไฟจะขอกลับบ้านไปดูพ่อก่อนนะเพราะว่าพ่อไฟป่วย
โอ้ยแกจะกลับไปทำไมพ่อแกไม่สบายก็ให้พ่อแกไปหาหมอสิแกเป็นหมอหรือไง อุ้ย
เออนั่นสิจะไปทำไมให้มันเสียเวลาไม่ต้องไปหรอก
พี่เบนแต่นั่นพ่อฝ้ายนะ ถ้าเกิดฝ้ายไม่กลับไปดูแลแล้วใครจะดูแลพ่อล่ะ
ฝ้าย เราแต่งงานกันแล้วนะแล้วฝ้ายก็มาอยู่บ้านพี่แล้วเนี่ย พ่อฝ้ายป่วยอ่ะก็ให้คนทางนู้นก็ดูแลไปดิญาติพี่น้องทางนู้นเขาก็มีอ่ะไม่ต้องไปหรอก
เออใช่แล้วถ้าแกไปอ่ะใครจะทำความสะอาดบ้านใครจะกวาดบ้านเช็ดถูใครจะซักผ้าแล้วใครจะทำกับข้าวให้ฉันกินและที่สำคัญใครจะให้ฉันยืมเงิน
แต่ยังไงฝ้ายก็ต้องกลับไปดูแลพ่อเหมือนกันไม่รู้แหละยังไงฝ้ายก็จะไป
ฝ้าย ถ้าฝ้ายไปอ่ะไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะ พ่อแค่ไม่สบาย ไม่ใช่ตายซะหน่อยถ้าตายแล้วก็ไปเผาศพทีเดียวนู่น ฝ้ายพี่อุตส่าห์ฝ้ายมาอยู่ในบ้านนี้นะกินอยู่อย่างมีความสุขอ่ะแล้วฝ้ายจะกลับไปหาบ้านจนๆแบบนั้นทำไมสลัมแบบนั้นอ่ะพ่อฝ้ายอ่ะเลี้ยงฝ้ายแบบอดมื้อกินมื้ออ่ะฮะ อยู่ดีๆแบบนี้ไม่ชอบเหรอ
ทำไมพี่พูดแบบนี้ ฝ้ายไม่คิดเลยนะว่าการที่ฝ้ายเข้ามาอยู่กับพี่อ่ะ แล้วพี่จะพูดจาแบบนี้กับฝ้าย ดูถูกฝ้ายไปไม่ว่าแต่นี่ดูถูกครอบครัวฝ้าย ฝ้ายยอมเลือกที่จะกลับไปอยู่บ้านแบบนั้นไปอยู่สลัมอดมื้อกินมื้อแต่ถึงยังไงฝ้ายก็มีความสุขดีกว่าอยู่ที่นี่เป็นคนใช้ดักดานให้พี่กับแม่โขกสับฝ้ายอยู่ตลอดเวลา เชิญพี่อยู่กับแม่ไปเถอะฝ้ายไม่อยู่ยังไงฝ้ายก็จะกลับไปอยู่กับฝ้าย
ฝ้ายจะพูดมากไปนะฝ้ายไม่ต้องกลับอีกนะ
เบนพอช่างมันเถอะไม่ต้องไปเสียดายผู้หญิงแบบนี้อยากจะกลับไปอยู่ที่สลัมก็ปล่อยมันไปไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่หาเมียให้ใหม่ ช่างมันปล่อยมันไป เบนถ้าวันนี้เราหาเงินไปใช้หนี้เขาไม่ได้เราต้องซวยแน่ๆเลยลูก
แม่ ผมก็บอกแม่ตั้งหลายครั้งแล้วว่าให้แม่เลิกเล่นน่ะ แล้วเนี่ยเงินตั้งเยอะอะแม่ แล้วเราจะไปหาเงินที่ไหนมาให้เขาทันล่ะ
ถ้าหาไม่ทันอย่างเงี้ย แม่ว่า เราต้องหลบไปอยู่ที่อื่นก่อนดีไหมลูก
ต้องหลบเหรอแม่
อะไรนะ ได้ข่าวว่าจะหนีไปไหนเหรอ
เปล่า
ไม่ได้หนีไปไหนจ้า
ไหนเงินล่ะ วันนี้ถึงครบกำหนดที่ต้องใช้หนี้แล้วนะ
เงินตั้ง 80,000 วันเดียวฉันหามาใช้หนี้ไม่ทันหรอกจ้าขอเวลาอีกหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
ใครบอกว่า 80,000 วันนี้ฉันมาทวงถึงที่ มันก็ต้องมีค่าน้ำมันกันหน่อย ตอนนี้ ยอดคือ 200,000
ฮะ 200,000เฮ้ย มันจะมากไปหน่อยละมั้งพี่อันนี้มัน ขูดเลือดขูดเนื้อกันแล้วเนี่ย
ยังไงแกก็ต้องใช้ ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็เตรียมตัวติดคุกกันได้เลย
อะไรวะ
ขอเวลาอีกหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้ ถ้าพวกแกสองคนไม่ใช้หนี้นะ เตรียมตัวติดคุกได้เลย
แม่บอกแล้วบอกให้เลิกเล่นไงแม่แล้วไปยืมตังค์เขามาทำตั้งเยอะแยะเนี่ยโอ้ยแม่นะแม่โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันแม่โอ้ย
แกเป็นลูกแกก็ไปหามาใช้หนี้สิ
แม่ตอนนี้จะหาที่ไหนแล้วโอ้ย